ฉีดไปตอนนี้ครบ 6 เข็มละ หายแล้วครับ ตอนนี้หลังจากที่ฉีดมา 2 เดือนเนี่ยตอนนี้ออกรอบไป 6-7 รอบแล้วครับ อาการดีขึ้นเยอะครับ สวัสดีครับ ชื่อแทนนะครับ อายุ 41 ปีครับ ปกติก็เป็นคนที่เล่นกีฬากอล์ฟนะครับ ตอนเล่นกอล์ฟเนี่ยมีอาการของ Tennis Elbow นะครับ คือเจ็บบริเวณเส้นเอ็น นะครับ เส้นเป็น ข้อต่อระหว่างเส้นเอ็นกับกระดูก เป็นมา 2 รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยใช้เวลารักษาอยู่ 6 เดือนนะครับ เมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว การรักษาก็ ทำอัลตราซาวด์นะครับ ฉีดสเตียรอยด์แล้วก็ มีการไปนวด นะครับ ก็ใช้เวลารักษาอยู่ 6 เดือนแล้วก็หายนะครับ แล้วก็กลับมาตีกอล์ฟอีกสัก 2 ปี รอบล่าสุดเนี่ย เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ มีอาการเหมือนเดิมเลย เป็นปวดกระดูกมาก ปวด เส้นเอ็นจนจับไม้กอล์ฟไม่ได้ ก็ใช้พยายามกลับไปรักษาแบบเดิมก็คือไปฉีดสเตียรอยด์อีกทีหนึ่ง ไปนวดแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ ทำอยู่ประมาณ 2 ปีไม่หายไม่เหมือนครั้งแรกนะครับ พยายามรักษาอยู่นานไม่หาย แล้วก็เลยหยุดเล่นไป 2 ปี ทีนี้ก็ไม่อยากรอถึงปีที่ 3 แล้วก็เลยหาวิธีการรักษาใหม่ๆดูก็มาเจอคุณเอกนะครับ ก็แนะนำมาลองมารักษาที่ Kloss Clinic ดู ก็ ตอนแรกก็นวดแล้วก็มีการฉีดพลาสมาพลาเซนต้า ก็ฉีดไปแค่ 2 เข็มเอง ยังไม่ถึงเข็มที่ 3 ก็เล่นกอล์ฟได้แล้วกลับมาออกรอบได้ แต่ก็ยังรู้สึกอาการ ยังเป็นแป๊บๆอยู่ตอนเช้าช่วงเช้าแบบตื่นนอนขึ้นมาอะไรยังมีอาการอยู่ ก็ฉีดไปตอนนี้ครบ 6 เข็มละ หายแล้วครับ ตอนนี้หลังจากที่ฉีดมา 2 เดือนเนี่ยตอนนี้ออกรอบไป 6-7 รอบแล้วครับ อาการดีขึ้นเยอะครับ ก็จะมาพยายามรักษาต่อเนื่องเพื่อไม่ให้แขน มีอาการเจ็บอีกนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานแพทย์แล้วก็ทีมงานกายภาพบำบัดนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของ แขนนะครับ หรือข้อต่อกระดูกเวลานักกอล์ฟเจอพวกข้อมือข้อไม้อะไรต่างๆนะครับลองมารักษาวิธีนี้ดูครับ